ครับ โอ้โห ดูไฟ
โอ้วันนี้เราเจอแม่ค้าคนงาม
ดูความเต่งตึงของเขา อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
มีโตหกสิบกับเจ็ดสิบ
เป็นบาทใช่ไหม
กีบ
เอากีบหกสิบกับเจ็ดสิบนี่คือหกสิบเจ็ดสิบ พันกีบ
แม่
อ๋อ คือใครมาก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่าเงินด้วยนะ บางครั้งบอกหกสิบเจ็ดสิบนี่นึกว่าบาท นี่ดูครับแม่ค้า ถ้วยนี้เท่าใดครับ
อันนี้แม่น สี่ไม้ซาวพัน
สาวพัน
คันเป็นไม้นี่ห้าพันกีบ
อ๋อ นี่นะ คนครับ
หมา
โอ้โห พี่ชานหมึกย่างครับ พี่ชานหมึกย่างครับ
ที่หัวเฉียบเลยร้านเดียวกัน
หมึกย่างครับ โอ้โห ดูไฟ
โอ้วันนี้เราเจอแม่ค้าคนงามงามบอก
งามสิ
เฮ้ย แม่ค้าคนงามขายปลาหมึกนะ
งามพอๆกับหมึกที่ย่างอยู่เลยดูดินี่
ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าเดียวกันกับร้านแม่ มาสั่งนี้ปะเป็นแม่เนาะ
แม่นอันนั้นฮ้านแม่
อย่าบอกว่าลูกคนสุดท้อง
แม่นลูก
วาย
พี่นี่รู้จักเขาไปหมดเลยนะ
สามใบเถาอุ๊ยแล้วแล้วอีกคนนึงที่มาขายน้ำปั่นบอมาแล้วบอก
คนนั้นยังคาเวีย
อ๋อคาเวียกอยู่
อันนั้นมันเอื้อย
นั่นแหละนั่นแหละแล้วแล้วเขาจะมาปั่นน้ำปั่นบ่วันนี้
เรื่อย
บอมา
วันนี้น่าจะมาตอนแลง
มาตอนแรงแล้วเสร็จแล้วตอนสี่ทุ่มก็ไปนั่งกินอยู่ฝั่งนู้น <laughs> อยู่เดียว
พี่นี่ไปรู้ประวัติเขาหมดเลยนะ
เอาก็น้องก็มีน้องอยู่สีหอมอีกคนนึง
โอ้โหโอ้โห
แม่นบอ เออเห็นไหมล่ะ
ผมเชื่อแล้วว่าพี่ ชำนาญถิ่นนี้จริงๆ
เออ อันนี้เป็นลูกคนสุดท้องของแม่นะฝั่งนู้น
โอ้โห งามแท้
คุณแม่เขางามเขาเชื้อสายมาจากหลวงพระบางคุณพี่เอ้ยเออ
ๆอ๋อจริงเหรอมีหน้าล่ะ
นั่นแหละเขาถึงขาวสวยหมวยเอ็ก
ขอขอสักสิบล้าน
อยู่สามเดือน
สิบล้านวิว
อันนี้โตเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โตเจ็ดสิบพัน
อ๋อบอแม่นอ่ะโตจ้า
เจ็ดสิบพัน
<laughs> โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่น้อง
ไม่ใช่นะ
ปลาหมึกสิ
ปลาหมึกเดี๋ยวโดนคอมเมนต์ด่าอีกคราวนี้
โอ้สดด้วยนะสดด้วย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบพันมันก็ร้อยสี่สิบบาทอ๋อก็เป็นไซส์ใหญ่อยู่เนาะ
ก็ร้อยสี่สิบบาท พอกินได้
อืม
เพราะว่าที่ไทยก็ร้อยยี่สิบแล้วตัวเท่านี้
อืม แล้วถ้าเกิดพี่ไม่เอาหนวดเหลือตั้งแปดสิบพันได้ไหม
แบ่งได้ที่ไหนพี่ปลาหมึก
เอา
ใครจะไปวันผมขอซื้อครึ่งตัวแล้วกันขาย ไม่ใช่อย่างนั้นนะดูนะ
นี่บ้านนี้เขาทำบ้านนี้เขาทำ
ปิ้งย่างเหรอ
ปิ้งย่างแล้วก็เป็นเป็นบ้านที่ขยันทุกคน
โอ้ โหสุดยอดจริงๆ
จริงๆแล้วเขามีเขามีร้านของเขาต่างหากเนาะอยู่แถวแถวท่าดำบอก อยู่ท่าท่าดำหรือท่าขาว
แม่นฮ้านแม่อยู่ธาตุดำ
อยู่ท่าดำอืม
พี่นี่ไปรู้ เรื่องเขาหมดเลยนะ
เอาก็ไม่ได้ก็ก็
เคยเห็นหน้าพี่เขาไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยถ่ายกันด้วย
ไม่เคย โอ้โห
คือ
แต่พี่ไปรู้ประวัติเขาหมดเลย
เดา
อื สุดยอดจริงๆครับใครมาเวียงจันทน์ก็แวะมาได้ครับตลาดมืดตรงบริเวณแคมโขง
เจ็ดสิบพัน แล้วกุ้งนะกุ้งก็ขายจังไหน
อ่า
ขายเท่า
ขีดหนึ่งเซาห้าพัน
ขีดหนึ่งเก้าห้า
อืมขีดละสองหมื่นห้า
ขีดกิโลละ กิโลละสองสองร้อยห้าสิบอืม
โลสองร้อยห้าสิบกินได้
สองร้อยห้าสิบที่ไหนล่ะกิโลละห้าร้อยบาท
เฮ้ย กิโลห้าร้อย แหมคิดซะแบบถูกไปเลยสิ
โอ้ถ้าสองร้อยห้าสิบจะเอาสักโลหนึ่ง
เอาฮาใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่เอาหาละฉันคิดเป็นราคาเงินบาทเลย
<laughs> นี่ครับ
นี่
ร้อนไหมร้อนไหม
โทษ
ร้อน อากาศร้อนหรือถ่านร้อน
ทาน
ผ่าน
อ๋อ
ทั้งสองทาน แสดงว่ายังยังมาบ่อยๆเนาะ เพิ่งมาแม่นบ่
แม่นหาก็มาขาย
ประมาณจักมื้อแล้วต้องบอกบอกเป็นเดือนหรอต้องจักมื้อ
ขีดหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อื
เจ็ดมื้อ
ม